ก็ดีใจกับผู้ประกอบการชุมชนโดยเฉพาะที่กลุ่มกระจูดด้วยนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่ามีรายได้นี่หลายเท่าตัวแล้วนะคะตอนนี้ถ้าไม่อยากตกเทรนนี่ต้องซื้อมาหิ้วสักใบสองใบ
อืม ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ ถูกค่ะเนี่ยของเราตรงหน้านี่ก็มีแล้วเดี๋ยวจะไปหิ้วกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะมาดูในส่วนของสถานการณ์ของฝุ่น PM 2.5 นะคะที่ภาคเหนือกันบ้างค่ะนายกรัฐมนตรีย้ำนะคะรัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจสถานการณ์ฝุ่นภาคเหนือเชื่อทุกคนรู้หน้าที่เผยไม่ประกาศพื้นที่ภัยพิบัติไม่ได้ห่วงด้านการท่องเที่ยวแต่เป็นห่วงประชาชนและการค้าการลงทุนได้รับผลกระทบค่ะ วันนี้เวลา 11:30 น.ณ บริเวณด้านหน้าหอประชุมพญางำเมืองนะคะมหาวิทยาลัยพะเยาตำบลแม่กาอำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยานายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรนอกสถานที่อย่างเป็นทางการครั้งที่ 2/2567 ในระหว่างวันที่ 18-19 มีนาคม 2567 ณ จังหวัดพะเยาว่าในที่ประชุมไม่ได้มีการพูดคุยในเรื่องของสถานการณ์ฝุ่นหลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาจังหวัดพะเยามีฝนตกเพราะทุกคนทราบหน้าที่ของตัวเองดีอยู่แล้วซึ่งฝนตกลงมาก็น่าจะดีขึ้นและเรายังคงต้องทำงานกันต่อไป
ส่วนความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ถึงสถานการณ์ฝุ่นนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีระบุว่ารัฐบาลทำอยู่แล้วส่วนเรื่องของการไม่ประกาศให้พื้นที่ภาคเหนือเป็นภัยพิบัตินั้นที่บอกว่าไม่ประกาศเพราะเป็นห่วงเรื่องนักท่องเที่ยวที่จริงไม่ใช่เพราะว่าเราเป็นห่วงประชาชนเพราะยังมีเรื่องของการค้าขายภายในที่จะกระทบทั้งหมดแล้วก็มีการประกาศค่ามาตรฐานสากลของปริมาณค่าฝุ่นอยู่แล้วอีกทั้งสิ่งที่รัฐบาลทำอยู่ปัจจุบันก็ช่วยบรรเทาพอสมควรจากปีที่แล้วจนถึงปีนี้บางพื้นที่ค่าเฉลี่ยลดลงไปถึง1ใน3หรือ2ใน3ซึ่งรัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจถึงแม้จะบอกว่าอากาศที่เชียงใหม่ดีแล้วรัฐบาลก็ยังทำงานอย่างต่อเนื่อง